สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ อี พี นี้ปล่อยโชคเก้าชั้น ไซส์กระถาง แปด นิ้วนะคะ ต้นแรกนะคะ ต้นแรกต้นนี้น้องเป็นโชคเก้าชั้นลูกผสมด่าง สีชมพูนะคะ ด่างกระจาย อันนี้ใบใหม่เลยนะคะ ใบใหม่ล่าสุดเลย เปิดด่างกระจายมาดีค่ะ สีเข้าแล้วนะคะ สีน้องเข้าแล้ว เป็นโทนสีชมพูนะคะ ไซส์กระถาง แปด นิ้ว สวยมาก อ่ะ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ส่งฟรี อ่า ฟอร์มกำลังเริ่มที่จะล้นกระถางแล้วนะคะ กำลังสวยเลยนะคะ กำลังสวยเลย ราคาดีค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ปกติ หนึ่งพันห้าร้อย อัพค่ะ ต้นที่สองนะคะ ต้นนี้เป็นโชคเก้าชั้นลูกผสมด่างสีชมพูเช่นกัน ต้นนี้สีค่อนข้างที่จะเข้มมากเลยนะคะ อ่ะ ลำต้นก็เป็นสีชมพูเลยนะคะ พร้อมกับใบใหม่แทงมาแล้วนะคะ กำลังจะเริ่มกลางใบนะคะ ตัวนี้ให้สีที่ชัดมากเลย อ่า หัวไม้สวยๆเลยนะคะ ต้นนี้เปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ส่งฟรีค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย ส่งฟรีนะคะ ต้นนี้สวยจริง สวยมากค่ะ สวยมาก ฟอร์ม อ่า ใบนะคะ ใบค่อนข้างที่จะหนาแข็งแรงนะคะ ใบค่อนข้างที่จะหนาดีมากๆเลยนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย ส่งฟรีค่ะ สำหรับโชคเก้าชั้น ลูกผสมด่าง สีชมพู สีเข้มๆนะคะ สวยมากเลย ตัวนี้เป็นใบรองล่าสุดนะคะ แต่ว่าสีเขาเข้ามาเยอะมากแล้วนะคะ ต่อไปต้นที่สามค่ะ ตัวนี้ก็เป็นโชคเก้าชั้นลูกผสมด่างสีชมพูเช่นกันนะคะ ก็เป็นพี่ของต้นนี้นะคะ เขาก็จะเข้าสีให้สีเหมือนกันเลย อ่ะ ซึ่งใบนี้นะคะ สีก็เริ่มเข้าแล้ว ก็ อ่า เริ่มที่จะเข้าเป็นสีเข้มๆแล้วนะคะ ลำต้นนะคะ ลำต้นก็เป็นสี อ่า ชมพูนะคะ ชมพูเข้มเลย ด่างดีค่ะ ด่างดีด่างกระจายมากเลยนะคะ ต้นนี้โปรโมชั่น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สีดีสีสวยค่ะ อันนี้เดี๋ยวโตไปนะคะ ใบ ใบที่หนาๆแบบนี้นะคะ แล้วก็สีที่เข้มๆความด่างดีๆแบบนี้นะคะ โตไปสวยมากค่ะท่านผู้ชม โตไปน้องสวยมากๆเลยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ค่ะ อ่ะ ก็จะมีตำหนิที่ใบนี้นะคะ ขอคนที่รับได้ค่ะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ขอคนที่รับได้นะคะ เปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ